เอาสวัสดีครับเดี๋ยวช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้โห เป็นเล็กครับ โอ้ตายเลยแบบนี้ โอ้ ยกเลยไม่ล้มเหมือนกัน ไม่น่าล้มนะ โอ้
อยากแล้ว ไม่กล้า
รถแคบด้วย
เจอหลุมกับ
เกือบมิดล้อเลยครับ โอ้ โอ้ เอียงมากเลยยกไม่ได้หรอกเนี่ย อันนี้แค่ครึ่งล้อยังเอียงขนาดนี้เลย ถ้ามิดล้อจะขนาดไหน น่าจะเกี่ยวกับรถมันแคบด้วยครับ มันก็เลยเอียงเยอะ ติดกระโปรงเลย โอ้ ติดกระโปรงเลยครับ ตายตาย ถอยแรงไปหน่อย รู้เรื่องเลย อ๋ออาจารย์ชูกำลังมาครับ <laughs> ไม่มีฝาท้ายด้วย ถ้ามีฝาท้ายนี่ ดีดได้เลยนะ เล็กถึงกับไม่กล้ายกครับ แต่ถ้าเป็นรถหกล้อแบบเรามันน่าจะช่วงช่วงมันน่าจะกว้างกว่ามันน่าจะยกได้นะเพราะว่ารถผมถ้าจมแค่ครึ่งล้อ จมแค่ครึ่งล้อก็ยกได้นะยกดีด แต่ถ้ามิดล้อก็ไม่กล้ายกเหมือนกันครับ แต่อันนี้น่าจะแบบรถมันช่วงสั้นด้วยครับ โอ้ <laughs> หลุมพราง ยกเลย <laughs> แต่ผมดูแล้ว หลุมพรางเยอะนะตรงนี้ ดูจาก ดินมันทรุดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองเทดูบ้างว่า จะเจอหลุมพรางหรือเปล่านะครับ ฝุ่น ฝุ่นมาก ฝุ่นเยอะจัดครับท่านผู้ชม ต้องเช็ดก่อนนะเดี๋ยวมันจะไปตันตู้แอร์ เอา ดูว่าผมจะโดนหลุมพรางกับเขาไหม เดี๋ยวจะเข้าทางแมคโครดีกว่า เนี่ยตรงนี้ที่แมคโครเดินมาเนี่ย มันเหมือนจะแน่นดีนะ ลองดู แต่ก่อนตรงนี้เป็นบ่อน้ำหรือเปล่าเนี่ย ว้า ซีลหมวกวาล์วรั่วครับ ควันขาวเลยนะ แต่ว่าเวลาขับนี่ปกติไม่ค่อยมีควันนะครับแต่ถ้า เบิ้ลแรงๆควันออกเลย แต่มันมันมันรั่วฝั่งไอเสียครับ ไม่ได้รั่วฝั่งไอดี ถ้ารั่วฝั่งไอดีอันตรายนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเดี๋ยวรอเงินออกก่อนครับ เพราะว่าแพงมากเลยของแท้ รถมันใช้งานมาเยอะด้วยเลยครับจากญี่ปุ่นแล้ว แล้วพอเป็นรถเทอร์โบด้วยนะครับ พอรถรถเทอร์โบมันจะคืออัดอากาศไม่ใช่ดูดอากาศนะ อันนี้ตามตามที่ผมเข้าใจนะ อัดอากาศเข้าใช่ไหม boost ยิ่งเยอะนะครับ แรงดันใน ใน port ใน port ไอดีอ่ะแล้วก็ในกระบอกสูบอ่ะ มันยิ่งเยอะนะครับพอแรงดันเยอะปุ๊บ มันทำให้แบบ ไหลเข้าไปตามหลอดวงหลอดวาล์วทำให้เอ่อพวกซีลหมวกวาล์วเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบที่คิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถปั๊มสายที่ส่วนมากซีลหมวกวาล์วอะไรไม่ค่อยเสียไม่ค่อยรั่วเพราะว่า เหมือนมันมันไม่ค่อยมีแรงดันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ก็คือ เหมือนอันนี้แรงดันมันเยอะมันไหลมันจะหาที่ไปอย่างเดียวนะครับ พอรถมีเทอร์โบ boost ติดก็คือจะหาที่คือหาที่ระบายออกอย่างเดียวนะครับ นะ นั่นเลยครับ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ เอ่อ มันรถมันแน่นด้วยนะครับรถมันแน่น อาจจะทำให้ อะไหล่ภายในเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับ ยิ่งบูทเยอะยิ่งไปเร็วนะครับ ที่ผมเข้าใจนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรอกนะครับ แต่ผมก็ว่าน่าจะใช่แล้วนะครับ ไม่งั้น รถปั๊มสายมันจะทนกว่ารถเทอร์โบได้ยังไง <laughs> การใช้งานแบบ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งอะไรมากครับวิ่งดิน ทอยดินทุกวันครับอยู่นี่ ทอย ก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะอยู่นี่ก็ถือว่า มันก็งานมันก็ ก็โอเคนะครับอยู่ได้ก็อยู่สบายสบายอยู่คุ้มค่านะครับ ก็คือ คุ้มค่านะครับอยู่นี่ วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับ มันไม่โทรมรถด้วย เนี่ยสองวันวิ่งไป สามสิบสี่กิโลนะครับสองวันนะครับ สามสิบสี่กิโลก็ประมาณวันละสิบห้ากิโลนะครับ วิ่งเฉพาะในสายงาน แต่ไม่ได้บางวันก็ไม่ได้วิ่งทั้งวันแต่บางวันก็วิ่งทั้งวันนะ บางวันวิ่งยันยันเช้ายัน ยันเย็นเลยก็มีนะครับ นะถ้าเกิด แมคโครไม่ติดงานนู่นติดงานนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่บางทีจานชูติดงานก็เอาคันเล็กมาตักนะ ก็เอาคันเล็กมาตักนะครับ อ่ะก็โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ